เอาละครับผมก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมพบกับผมเช่นเคยเนาะ TANDIKATER เราวันนี้ก็อยู่กับเกม Valorant ก็วันนี้ก็จะรีวิว patch ใหม่ที่เข้ามาใหม่นะครับก็คือ patch หนึ่งจุดศูนย์หนึ่ง นะครับก็เป็น patch ที่อัปเดตมาไม่กี่วันนี้นะครับก็มีอะไรเปลี่ยนแปลงกันบ้างนะครับใน patch นี้นะครับก่อนที่เราจะไปพูดถึงกันนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปด้วยนะครับโอเคนะครับเราก็มาพูดถึง patch ใหม่ที่อัปเดตใหม่ไม่กี่วันนี้นะครับก็ต้องบอกเลยว่าค่อนข้างที่จะมีการปรับหรือว่าการแก้ไขเนี่ยค่อนข้างที่เยอะมากๆนะครับสำหรับ patch นี้นะครับโอเคเรามาดูตัวแรกนะครับคือการปรับสมดุลฮีโร่นั่นเองนะครับคือตัวตัวนี้จะปรับตัวอย่าง Sage นะครับ Sage ก็คือตัวฮิลหรือว่าตัวที่สามารถชุบเพื่อนได้นั่นเองนะครับก็ปรับแค่ระยะของ barrier หรือว่ากำแพงน้ำแข็งที่ลดจาก ยี่สิบ เป็น สิบ เมตรนั่นเองนะครับถือว่ามีผลมากๆสำหรับคนที่ชอบเล่นสายฮิลนะครับค่อนข้างที่จะแบบ nerf มามากเหมือนกันนะคือถ้าเราส่วนมากเราจะตั้งกำแพงระยะไกลๆเนาะแต่ว่าอันนี้คือเราต้องเดินไปอีก สิบ เมตรเลยอะค่อนข้างที่จะแย่อยู่เหมือนกันนะสำหรับใครที่จะเล่นตัวนี้นะครับแล้วก็ต่อส่วนต่อมานะครับก็จะเป็นการอัปเดตแผนที่นะครับการอัปเดตแผนที่เนี่ยก็จะมีการอัปเดตยิงทะลุกำแพงนะครับยิงทะลุกำแพงด้วยนะครับแล้วก็อัปเดตด่าน Spike Rush นะครับ Spike Rush เนี่ยก็ มีนะครับก็จะมีเขาเรียกว่าอะไรมี ลูกบอลนะครับลูกบอลที่เป็น skill ต่างๆก็อย่างเช่นพวก skill heal damage แล้วก็ อ่า full ultimate นะครับคือถ้าเราไปใช้เนี่ยถ้าเราไปจับหรือว่าไปไปกดรับนะครับก็ต้องค่อนข้างที่จะ มี แบบ skill ติดตัวเพิ่มขึ้นนั่นเองนะครับก็ตอนนี้นะครับก็มีจำนวน ห้า ชิ้นนะครับที่สุ่มจาก เจ็ด เลยนะคือโดยในตอนนี้นะครับด่าน Spike Rush เนี่ยแต่ละเกมเนี่ยจะประกอบด้วย orb จำนวน ห้า ชิ้น หรือว่าลูกแก้วจำนวน ห้า ชิ้นให้เรา ที่จะถูกสุ่มมานะครับโดยมีลูกหนึ่งนะครับที่จะเป็นลูกที่แบบล็อกไว้เลยนะครับก็จะเป็นลูกที่ใช้เป็น Full Ultimate นั่นเองนะครับคือทุกด่านหรือว่าทุกแบบที่เราเล่นเนี่ยจะมี Full Ultimate หนึ่งลูกนะครับแล้วก็อีกสี่ลูกเนี่ยจะสุ่มจาก เจ็ด ประเภทที่เหลือนะครับคือสุ่มแล้วแต่นะครับแล้วจะแล้วแต่เกมเนี่ยจะสุ่มขึ้นมานี่นะครับแล้วก็มี orb ประเภทใหม่อยู่ สาม ประเภทนะครับก็คือ orb heal นะครับที่สามารถ heal เพื่อนได้ทั้งทีมในระยะ ยี่สิบ วิเลยนะครับคือ heal เนี่ยยังไงก็เลือดเต็มอยู่แล้วนะครับแล้วก็ orb อีก อันที่สองเนี่ยก็คือ orb อ่าลดระยะการมองเห็นนะครับคือถ้าเพื่อนเราใช้นะครับฝั่งศัตรูก็จะเห็นเป็นขอบดำๆหรือว่าเห็นเป็นพื้นที่ดำๆนะครับในหน้าจอนะครับคือเห็นเป็นเหมือนรูปดวงตานี่นะครับแล้วอีกอันสุดท้ายนะครับก็คือ Golden Gun นะครับ Golden Gun เนี่ยก็คือ orb ที่ได้ปืนเป็นปืน rare นะครับคือปืนนี้จะยิง ยิงถ้ายิงโดนหนึ่งนัดคือตายเลยนะครับ ถึงมีเกราะเต็มหรืออะไรก็ตามนะครับ ก็ยิงโดนหนึ่งนัดคือตายเลยนะ แล้วก็เติมลูกกระสุนไม่ได้นะครับ แต่จะได้ยิงประมาณสองรอบหรือสามรอบนี่แหละนะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ แต่ว่าคือถ้าเป็นยิงไปแล้วปุ๊บมันจะโยนปืนทิ้งแล้วก็เป็นปืนใหม่เลยทันที นั่นเองนะครับเนาะก็ จะประมาณนี้แล้วก็หน้าเกมที่ตอนเล่นของด่าน Speed Rush นะครับ มันจะบอกเลยนะว่าในด่านในในด่านแมตช์นี้นะครับจะสุ่มออฟอะไรกันบ้างนะครับ คือมันจะบอกเลยนะ แต่ก่อนไม่มีนะครับมันจะสุ่มอะไรกันบ้างสมมุติมี ห้า ชิ้นใช่ไหมมันก็จะล็อกเลย full damage damage heal วิ่งเร็ว ปิดปิดบังสายตาอย่างนี้นะครับ มันจะบอกข้างขวาของหน้าจอนี่นะครับ เราสามารถสังเกตได้ง่ายๆนะครับ แล้วก็การอัปเดตต่อไปนะครับก็คือการอัปเดตแยกย่อยนะครับ คือการเพิ่ม เอฟ พี เอส คอมพิวเตอร์นะครับ การแสดงผล Optimize ต่างๆนะครับ คือ ก็นิดๆหน่อยๆนะครับ ก็เอาแก้บั๊กนิดๆหน่อยนะครับ แก้ความผิดพลาดต่างๆนะครับที่เกิดขึ้นนะครับ ก็สำหรับใครที่อยากอ่านการแก้ปัญหานะครับ ก็สามารถเข้าไปอ่านได้ที่ patch note ในเว็บเนี่ยพี่จะแปะลิงก์ไว้ให้นะครับ ก็สำหรับใครที่ต้องการที่จะอ่านเนาะโอเค ก็การอัปเดตหลักๆ ก็พี่ก็ได้พูดไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะสำหรับใครที่ ยัง ไม่ทราบหรือว่าอะไรยังไงนะครับ คือใครที่ชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด sub ด้วยเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปนั่นเองนะครับ ก็ถือว่าเป็นอีกการอัปเดตอัปเดตหนึ่งที่ค่อนข้างที่จะดีมากๆนะครับ แล้วก็ที่ไม่ชอบแบบตัวละครสาย heal เนี่ย ตัวละครสาย heal เนี่ยมันค่อนข้างที่จะป่วนนะ ป่วนตรงที่แบบว่า กำแพงเนี่ยมันสามารถตั้งได้ไกลตั้งแต่ก่อนเนี่ย <laughs> ตั้งได้ไกลแล้วมันปิดทางปิดอะไร ได้นะครับเนาะโอเคนะครับก็จะประมาณนี้สำหรับ patch นี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็มีการอัปเดตเยอะอยู่นะครับ แต่ก็ส่วนมากเนี่ยจะเป็นการอัปเดตบั๊กต่างๆซะมากกว่านะครับ ก็การปรับสมดุลก็มีแค่ตัวหนึ่งนะครับโอเคและสำหรับคลิปนี้นะครับก็น่าจบเพียงเท่านี้นะครับ เจอกันคลิปหน้าจะเป็นการรีวิวการแจกหรือว่าการเล่นเกมอะไรหรือว่าการจัดอันดับอะไรนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปด้วยนะครับ โอเคนะครับผม